สวัสดีจ้า วันนี้คุณยายพามาเดินเล่นข้างบ้าน ไม่ได้เดินเฉยๆนะ พามาดูผักที่ปลูกในน้ำของคุณยายเองจ้า ปลูกง่ายๆ ไม่ต้องมีสวนใหญ่ มีแค่พื้นที่ข้างบ้านนิดเดียว ก็มีผักกินทุกวันแล้วจ้า ที่คุณยายปลูกไว้มีทั้งกรีนโอ๊ต เรดโอ๊ต และก็ผักกาดแก้ว ผักแคลด้วยนะจ้า กำลังโตสวยเลย เดี๋ยวพาไปดูทีละต้นเลยจ้าพี่น้องจ๋า การปลูกผักในน้ำหรือที่เขาเรียกว่าไฮโดรโปนิก ข้อดีของเขาก็คือไม่ต้องพรวนดิน ไม่ต้องถอนหญ้า ไม่ต้องกลัวดินเลอะมือ แค่น้ำสะอาด สารอาหารครบ ผักก็โตไวแข็งแรง ที่สำคัญนะ ปลูกใกล้บ้าน อยากกินเมื่อไหร่ เดินมาเด็ดได้เลยจ้า ไปดูต้นที่โตแล้วนะคะ นี่ก็คือต้นกรีนโอ๊ตนะคะพี่น้องคะ ใบจะเป็นสีอ่อน หยิกนิดๆ ดูแล้วสบายตา กรีนโอ๊ตโตเร็วมากประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วัน ก็เก็บกินได้แล้วจ้า ถ้าสังเกตดีๆ ใบจะไม่เหี่ยว สีเขียวสด แปลว่าน้ำกับอาหารกำลังพอดี กรีนโอ๊ตกินง่าย กรอบ หวาน ไม่ขม ถ้าดูแลถูกวิธีจ้า และที่ดูก่อนหน้านี้ก็จะมีเรดโอ๊ต ตัวนี้ยายชอบมาก เพราะสีแดงอมม่วง สวย ถ่ายคลิปก็ขึ้นกล้องเลยนะ เรดโอ๊ตต้องโดนแดดบ้าง สีถึงจะเข้ม แต่ไม่ต้องแดดแรงทั้งวัน แดดเช้ากำลังดีเลยจ้า ยิ่งใบแดงเข้ม ยิ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเลยทีเดียว กินแล้วดีต่อร่างกาย สวยด้วย ดีด้วย ครบเลยจ้า และที่ยายชอบมากเป็นพิเศษ ก็คือผักกาดแก้ว ใบจะใหญ่นุ่ม สีเขียวอ่อน เหมาะมากสำหรับทำสลัดห่อหมูย่าง หรือกินกับน้ำพริก ผักกาดแก้วต้องระวังเรื่องน้ำ ถ้าน้ำน้อยเกิน ใบจะไม่ขยาย ถ้าน้ำดี ใบจะกางสวย น่ากินมากค่ะ กรอบอร่อย ยายชอบทานมากๆเลย ยายดูแลผักแกบง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เช้าเดินมาดูว่าน้ำยังพอไหม มีตะไคร่ไหม ถ้าน้ำเริ่มขุ่น ก็เปลี่ยนน้ำ ล้างภาชนะนิดหน่อย สารอาหารไม่ต้องใส่เข้ม ใส่พอดี ผักจะโตสวย ไม่ขมจ้า หลายคนปลูกผักในน้ำและบ่นว่าผักขม กินไม่อร่อย สาเหตุหลักๆเลยคือ หนึ่ง แดดแรงเกินไป สอง สารอาหารเข้มเกินไป สาม ผักเครียด ผักเครียดเมื่อไหร่ จะสร้างรสขม ป้องกันตัวเองทันที เหมือนคนนั่นแหละ เครียดมากๆ ก็อารมณ์ไม่ดี ใช่หรือเปล่าคะ <laughs> วิธีแก้ผักขมแบบง่ายๆ วิธีแรก ลดแดดแรง ถ้าแดดบ่ายแรงมาก หาสแลนกรองแสง หรือย้ายไปโดนแดดตอนเช้าๆแทน วิธีที่สอง ลดความเข้มของสารอาหาร ไม่ต้องใส่ตามขวดเป๊ะ ให้อ่อนลงนิดนึง ผักจะหวานขึ้น วิธีที่สาม เปลี่ยนน้ำสม่ำเสมอ น้ำสะอาด ผักสบาย ไม่เครียดจ้า วิธีที่สี่ อย่าปล่อยให้ผักแก่เกิน เก็บตอนกำลังสวย รสชาติจะดีที่สุด แค่ทำแค่นี้ ผักก็ไม่ขมแล้วจ้า เห็นไหมจ้า การปลูกผักในน้ำไม่ยากเลย มีพื้นที่ข้างบ้านนิดหน่อย ก็มีผักสด ปลอดสาร กินได้ทั้งครอบครัว มีกรีนโอ๊ต เรดโอ๊ต ผักกาดแก้ว ถ้าดูแลด้วยใจ ก็จะให้ผลตอบแทนที่ดี ใครกำลังคิดจะเริ่มปลูก ลองเลย ผิดบ้าง ถูกบ้าง แต่ก็สนุกแน่นอน ปลูกไปเรียนรู้ไป การทำเกษตรไม่มีที่สิ้นสุด การเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ จะมีความสุขมากค่ะ ยายก็ลองหลายๆวิธี ทั้งปลูกในน้ำ ปลูกในดิน ปลูกในกระถาง ผสมกันไปแต่ละชนิด ดูซิว่าแบบไหนจะสวยและงามกว่ากัน การทำเวลาว่างให้มีประโยชน์ เราก็จะมีความสุข มีผักสวยๆไว้เก็บกิน ตอนนี้ยายกำลังนั่งเด็ดใบที่ไม่สวยออกค่ะพี่น้องคะ ใบแรกๆที่เรามาลงใหม่ เขาก็จะเริ่ม ไม่สวยเราก็ลิดออกนะคะ กล่องนี้จะได้กินทันปีใหม่นี้พอดีค่ะ กำลังงามเลยทีเดียว ตอนยายปลูกยายจะลงผักไม่พร้อมกันนะคะ อันนี้ลงก่อนประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็ยายก็ลงกล่องต่อไป เพื่อจะได้มีผักหมุนเวียนไว้ทาน ตลอดไปค่ะ หลายคนปลูกแล้ว ผักไม่โต ผักไม่สวย คำตอบส่วนใหญ่เลยคือ ปุ๋ยนี่แหละจ้า ปุ๋ยน้ำก็คืออาหารของผัก ปลูกผักในน้ำ ไม่มีดินให้ดูดอาหาร ก็ต้องได้อาหารจากน้ำแทน ถ้าให้น้อยไป ผักก็ไม่โต ถ้าให้มากไป ผักก็จะขม เพราะฉะนั้นต้องพอดีพอดีจ้า หรือเราก็จะเรียกกันว่าปุ๋ย เอ บี นะคะพี่น้องจ๋า ปุ๋ย เอ บี จะมีอยู่สองขวด ขวด A กับขวด B ห้ามเทรวมกันตอนเข้มๆ เด็ดขาดเลยนะ เพราะเขาจะจับตัวเป็นก้อน ผักกินไม่ได้ ต้องผสมกับน้ำก่อน แล้วค่อยๆให้ผัก จำไว้ง่ายๆ A กับ B ไม่ใช่คู่รัก ห้ามเจอกันตรงๆ ว่าสั้น <laughs> การผสมปุ๋ย เอ บี แบบคุณยาย คุณยายใช้ถังน้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตร เริ่มจากใส่ปุ๋ย A ก่อน ประมาณ สิบ ซีซี คนให้ละลายดี จากนั้นค่อยใส่ปุ๋ย B อีก สิบ ซีซี คนอีกครั้งให้เข้ากันดี แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วจ้า ไม่ต้องเข้ม ผักจะโตสวย ไม่ขมจ้า จะให้ปุ๋ยตอนไหนดีนะเหรอ ยายให้ปุ๋ยตอนเช้า แดดยังไม่แรง อาทิตย์หนึ่ง เปลี่ยนน้ำพร้อมปุ๋ย ประมาณหนึ่งครั้ง ถ้าเห็นผักโตเร็ว สีใบสวย ก็ไม่ต้องเพิ่มอะไร อย่าใจร้อน ผักไม่ชอบคนใจร้อนนะจ๊ะ อ๋อ ลืมบอกไป ยายมีเทคนิคเก็บผักไว้กินนานๆอีกด้วยนะ เวลาเก็บผัก ยายไม่ถอนทั้งต้นนะ จะใช้กรรไกรตัดใบด้านนอกก่อน เหลือยอดไว้ อีกไม่กี่วัน ผักก็จะแตกใบใหม่ กินได้อีก วิธีนี้ต้นจะไม่ช้ำ ผักไม่เครียด แล้วก็ประหยัดมาก ปลูกครั้งเดียวกินได้หลายรอบเลยจ้า ใครที่เพิ่งปลูก อย่าเพิ่งท้อ ผักไม่สวยบ้าง ขมบ้าง เหลืองบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ยายก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อน แต่พอเข้าใจผัก ผักก็เข้าใจเรา ค่อยๆเรียนรู้ไป ผักจะสอนเราด้วยตัวเอง การปลูกผักไม่ใช่แค่ได้กิน แต่ได้ความสุข ได้เดินดูทุกวัน เพลินกว่าดูละครอีกเลยนะจ๊ะ ถ้าวันไหนไม่ได้เดินมาดู ก็รู้สึกจะขาดอะไรไปสักอย่าง ต้องเดินมาดูว่าเขาโตไปถึงไหนแล้วจ้า มา คุณยายจะพามาดูใกล้ๆ ดูผักของยายสิคะ กำลังเขียว น่าทานมากค่ะพี่น้องคะ ดูใกล้ๆเลย อันนี้ยายทดลองปลูกในกระถางนะคะ นี่กำลังงามเลยค่ะ เพิ่งได้สองวันเองนะคะนี่ กำลังงามเลย สวยมากค่ะ ความสุขของเรา รอบบ้านเรา ความสุขจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ